คุณฟ้าใสขอบคุณครับ คุณฝันที่เป็นจริงคุณสุดารัตน์ นะครับเดี๋ยวเข้ามาสัก สามร้อยกว่าแล้วกันตอนนี้สอง สองร้อยกว่า นะครับสักสามร้อย วันนี้จะมาขอชี้แจงแล้วก็เรียนข้อกฎหมาย บางส่วน นะครับหรือข้อคิดหรือการตั้งข้อสังเกตบางส่วนให้กับพี่ๆเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่ นะฮะได้รับทราบกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องขององค์พระพุทธชินราช นะครับที่มีผู้หญิงคนหนึ่งออกรายการ แล้วก็พูดนู่นพูดนี่นะครับ นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะชี้แจงท่าน ตามข้อมูลนะครับตามข้อมูลที่ผมมี แล้วก็ตามข้อกฎหมายเบื้องต้นนะครับที่ผมได้ตรวจสอบไป นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ เหนื่อยนะฮะเป็นอะไรที่เหนื่อยมากแล้วก็ เป็นอะไรที่หลายๆท่านจะต้องมีสติ ในการดำรงชีวิตในปัจจุบันนี้ ในการเสพข่าวเสพสื่อท่านต้องมีสติ นะครับท่านต้องมีสติในการ คิดนะครับในการพิจารณาตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรบางอย่างนะครับเหมือนกัน ก็คือ เอ่อสิ่งที่สิ่งที่ผมเอง ได้พูดไปท่านก็ยังไม่ต้องเชื่อครับนะครับเพียงแต่ท่านรับข้อมูล เสร็จแล้วท่านก็ใช้ <coughs> ขอโทษนะฮะขยับนี่ ใช้ดุลยพินิจของท่านในการตัดสินว่ามันผิดหรือมันถูกนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผม รู้สึกไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะฮะนั่นก็คือเรื่องของการที่สื่อสารมวลชน นะครับคือหมายถึงสื่อที่มีการนำ บุคคลใดก็ตามไปสัมภาษณ์ ไปกล่าวถึง หน่วยงานหรือวัดวาอาราม นะครับนะฮะก็จะต้องมีการ ตรวจสอบก่อนว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นจริงหรือไม่ นะครับคนที่มาออกข่าว เป็นผู้ที่ได้รับมอบอำนาจ นะครับหรือมีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับกับ วัด กับ หน่วยงานราชการนั้นๆจริงหรือไม่ นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ปล่อยให้เขา พูดออกไปโดยที่ไม่มีพยานหลักฐานหรือพยานเอกสารใดๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดตรงนั้นเป็นเพียงแนวความคิดของเขาส่วนตัว พี่ๆจะต้องไม่ไปเหมาเข่งรวมนะครับไปเหมาเข่งรวมว่าเป็นคำพูดของทางวัด หรือเป็นคำพูดของทางหน่วยงานราชการหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเด็ดขาด นะครับย้ำนะฮะเป็นแค่ความคิดส่วนตัวของเขาซึ่ง ถูกหรือไม่ถูกเดี๋ยวคงต้องมีการตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง นะครับถูกคน ถูกหรือไม่ถูกคงไม่คงต้องมีการตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง นะฮะ โอ้เกิดแล้วนี่เนาะ อีกนิดนึงนะอีกนิดนึงสักห้าร้อยแล้วกันนะมาเร็วๆนะฮะมาเร็วๆเลย เอ่ออย่างอย่างที่เคยพูดนะครับเราอย่าไปด่าเขานะครับอย่าด่าลงมาเลยครับขอให้เป็นการติชมโดยชอบธรรม ขอให้เป็นการพูดแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพชน นะครับ นะฮะสุภาพชนวันนี้ท่านจะได้คำตอบจากทนายสมเกียรติ นะครับท่านจะได้คำตอบที่ชัดเจนกว่าเขานะครับ อ่าอีกนิดหนึ่งสี่ร้อยกว่าแล้ว <laughs> ขอบคุณครับคุณไพรัตน์ขอบคุณครับนะฮะอ่ะเอาเลยก็ได้นะฮะ อ่ะ สืบเนื่องครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆที่ดูไลฟ์สดอยู่นะฮะ เอ่อสืบเนื่องจากที่เมื่อวานนี้นะครับ มีการมีสื่อสื่อหนึ่ง ได้นำบุคคลสองคน เป็นผู้หญิงสองคนไปออกอากาศรายการแล้วก็มีการพูดถึงมีมีอยู่หนึ่งท่าน มีอยู่หนึ่งท่านนะครับที่พูดถึง วัด ดังวัดหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลก นะครับพูดถึงวัดดังวัดหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลก นะครับโดยอ้างตนว่าในลักษณะนะครับโดยอ้างตนในลักษณะที่ว่า เอ่อเป็นตัวแทน นะครับตัวเองเป็นหลาน ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ นะครับมีศักดิ์อย่างนู้นมีศักดิ์อย่างนี้วันนี้ก็เลยออกมาออกพูด ในฐานะที่เป็นตัวแทนของวัด นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมผมเรียนอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนนิดนึงโดยนะครับโดยนะครับ โดยผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้มีการออกเอกสารบางอย่าง อยู่ในเพจของตนเอง นะครับ สามสี่ ข้อนะครับ สามสี่ ข้อ เอ่อมีการบอกว่าการที่มี เอ่อมี การตั้งพระพุทธชินราชขออ่านนิดนึงให้เอาออกไป นะครับให้เอาพระออกไปจากพื้นที่ นะครับมีการให้ YouTube ลบคลิปอะไรก็ตามที่สื่อสารหรือมีการถ่ายภาพเกี่ยวกับเรื่องพระชินราชไว้ ให้ยุติการสร้าง นะครับให้ยุติการสร้างแล้วก็ให้ตรวจสอบลาน นะครับ ลาน ลานที่ตั้งของพระชินราชนะครับโดยให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่อนุมัติการก่อสร้างตรงนั้น แล้วก็ อะไรอ่ะ เอ่อ สี่อย่างโดยประมาณสี่อย่างนี้คร่าวๆนะครับ ผมก็ถามตัวเองผมก็นั่งอ่านนั่งฟังคลิปเขาดูวิดีโอของเขา ดูเอกสารต่างๆที่ เอฟ ซี ต่างๆส่งมานะครับ คำถามที่มันคาอยู่ในใจผมมากที่สุดเลยนะครับ คำถามที่คาอยู่ในใจของผมมากที่สุด คือ ทำไมรายการไม่ทำการตรวจสอบข้อมูลก่อนออกอากาศ นะครับทำไมรายการ นะครับไม่เรียกผู้เชี่ยวชาญหรือบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มาร่วมออกรายการ นะครับเช่น เมื่อ เขาอ้างว่าเขาเป็นตัวแทนของวัด นะครับเขาเป็นตัวแทนของวัด วัดดังก็คือวัด พระศรีมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลกนะครับหรือที่เราเรียกว่าวัดหลวงพ่อใหญ่ นะครับ ผมก็เคยไปมาเป็นสิบสิบเที่ยวครับ นะครับผมก็ไปมาเป็นสิบสิบเที่ยวครับ วัดนี้เป็นพระอารามหลวงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นวัดที่มีมาตรฐานสูง พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเป็นผู้ที่มีเมตตาสูงมาก จริยวัตรของท่านงดงามมาก และวัดนี้เป็นวัดศูนย์รวมจิตใจของคนจังหวัดพิษณุโลกคนภาคเหนือและคนทั้งประเทศ นะครับถ้าหากวันนี้มีใครก็ไม่รู้ นะครับมีใครก็ไม่รู้กล่าวอ้างถึงวัด ว่าตัวเองเป็นหลานเป็นตัวแทน นะครับเป็นหลานเป็นตัวแทนของทางวัดสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้อง นำมาแสดงในการออกรายการก็คืออะไรครับหนึ่ง หนังสือมอบอำนาจ นะครับหนังสือมอบอำนาจ นะครับและ ผมเชื่อว่า ทางวัดเนี่ยมีคณะกรรมการของทางวัดซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นพี่น้องประชาชนเป็นท่าน ผู้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ที่จะเป็นคณะกรรมการในการมาดูแล กำกับไม่วัดไม่วัดใหญ่หรือวัดมหาธาตุเนี่ยวัดพระศรีมหาธาตุเนี่ยต้องเสื่อมเสีย นะครับ วันนี้นะครับวันนี้อยู่ดีๆมีผู้หญิงคนหนึ่ง อ้างว่าเป็นหลาน อ้างว่าเป็นตัวแทนของวัด นะครับจับใจความทุกอย่างอย่างนั้นเลยเป็นตัวแทนของวัดและผู้หญิงคนนี้ เคยลงข้อความข้อมูลต่างๆอ้างว่าตนเองเป็นหลานจริงๆนะครับผม ไม่เชื่อนะครับอันดับแรกคือผมไม่เชื่อก่อนไม่เชื่อเพราะอะไรครับไม่เชื่อเพราะว่าการพูดหรือการกล่าวอ้างต่างๆเป็นเพียงการกล่าวอ้างอย่างลอยๆ ผมใช้หลักวิชาการด้านกฎหมาย มาตีความว่าผมยังไม่เชื่อก่อน นะครับนะฮะ มันไม่มีหลักฐานการยืนยันลำพังแต่เพียงแค่มีรูปถ่ายนั่งกับท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณท่านเนี่ยนะครับแล้วบอกว่าเป็นหลาน ผมยังไม่เชื่อนะครับเขาอาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับเขาอาจจะเป็นจริงก็ได้ นะครับอีกอย่างหนึ่งครับ นะฮะวันนี้ ผู้หญิงคนนี้ นะครับนะผู้หญิงคนนี้นะครับ ซึ่ง ออกมาอธิบายพุทธลักษณะของพระปฏิมากรองค์พระพุทธชินราช อธิบายความว่าพระพุทธชินราชที่มีอุณาโลมยังเรียกตาที่สามเลยครับ นะฮะ